ขออนุญาตเว้าภาษาลาวเนาะเว้าภาษาท้องถิ่น
อ่าได้ครับ
เพราะว่า อันนี้ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบใจที่ว่าทางอันผู้จัดคอร์สเนาะเพิ่นได้มีโอกาสให้เราได้เข้ามาเนาะ เป็นครั้งแรกเนาะว่าได้เข้ามาแต่ก็ดี เป็นหยังจึงตัดสินใจเข้ามา ย้อนเฮาเป็นสาวพุทธคือเพิ่นว่าหั่นแหละ สาวพุทธแล้วก็ร่างกายนี่มันก็บ่ยืนยงเนาะบ่แม่นของเฮาเฮามาทำความรู้จักว่าจากนี้ไปถ้าเฮาละสังขารไปเฮาจะไปทางใดอันนี้มันเป็นความตัดสินใจเข้ามาเนาะ เฮาจะไปทางใดเพื่อเฮาเห็นทางเดินของเฮาฉะนั้นเฮาจึงมาเข้าวัดฟังธรรม
เออ
ก่อนอื่นหมดข้าพเจ้าก็ฮู้ว่ารักษาศีลห้าเนาะรักษาศีลห้าแล้วก็มานั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็เดินจงกรมเนาะแต่ว่าส่วนมากนี่
อืม
จะทำอยู่วัดเนาะอยู่หลวงพระบางเขาจะอยู่วัด
อืม
บ้านทำอยู่วัด
อยู่วัด
อ่า
อยู่ทำอยู่วัดแต่อยู่บ้านก็อันเวลาว่างก็ถาม แต่อยากขอคำชี้แนะ นึกนำอาจารย์อยู่เพิ่นว่าเวลาเขาสวดมนต์น่ะเฉพาะข้าพเจ้านี่นะ มักจะห้าวบ่อยมาก
หาว
เหมือน
อ่า
คันโดยเฉพาะเป็นบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
อ๋อ
เฮาสูดไปประมาณ 4-5 บรรทัด จะห้าวสูดไป 4-5 บรรทัดจะห้าว แต่ว่าจะบ่ง่วงนอนได้ห้าวซื่อๆบางครั้งก็น้ำตาออก
อืม
แล้วก็
อืม
ทำจนสุดเพิ่นสูดผ่ายสูดจากบทก็สูดจนสุดแต่จะห้าวอยู่อย่างนั้นอันนี้บ่เข้าใจ ว่ามันเป็นภาวะหยังเนาะ
อ่า เออ
แม่นแหละ
มันสวดแล้วมั
มันห้าว
นหลง
มีอาจารย์ห้าวห้าวห้าวตลอดเลย
มันซึม มันสวดจนชินมั้งมันเลยซึม
โอ้
ใช่ไหมมันสวดจนชินแล้วอ่ะ
ก็
ก็เปลี่ยนบทสวดก็ได้
โอ
นะ
เคเนาะอันนี้เข้าใจเนี่ย
แม่สอนที่ทำมาดีนะ
แม่นก็อัน
นะใจ มี จิตดีอยู่ นะใจอยู่กับกุศลบ่อยดี
ก็เป็นอัน
อืม
ก็ดีใจที่สุดเลย
อืม
ที่ว่ามีโอกาสเข้ามาคอร์สนี้เนาะเพราะว่าทุกมื้อนี้ก็เป็นข้าราชการได้ทำงานแต่ก็ญาติเวลามาที่สุดเนาะก็จักรู้ว่าจากนี้ไปเราจะไปทางใด
อืม
เพื่อว่าจะเอา dhamma เป็นเส้นทางที่เราจะเดินต่อ
อืม
อันอยากเห็นถามอาจารย์นี่คือว่า ถ้าว่าเราเป็นแม่ค้า อันคำว่าศีลห้านี่มันมีมุสาข้อหนึ่งเนาะ คันเราเป็นแม่ค้านะเราซื้อมา5 กีบเนาะหรือว่า5 บาทเรามาขาย10 บาทนี่เป็นการตั๋วโอ้เป็นการผิดศีลบ่อันนี้
ซื้อสินค้ามา5
นี่แหละ
บาทแล้วเอามาขาย10 บาทจะเป็นการผิดศีลไหม
ไม่เนี่ยค้าขายนี่ใช่ไหมแล้วเขามาซื้อ เราก็บอกว่า10 บาทนี่ใช่ไหมเขาก็รู้นี่ ไม่ได้ไปโกงเขานะใช่ไหม
โอเคเนาะ
ไม่ได้ไปโกงว่าราคาอันนี้มันก็เขาเห็นว่าราคานี้ถ้าเขาอยากซื้อเขาก็ซื้อแล้วไม่ได้ไปโกงเขาเลยนะ
เข้าใจ โอ้ โอ้อันนั้นมันขึ้นกับความพอใจเนาะความพอใจของอันลูกค้ากับแม่ค้าเนาะแต่โอเค
ใช่ แต่ถ้าตั้งราคาสูงไปเขาก็ไม่ซื้อ
โอเคเข้าใจสนะเข้าใจ และอีกอันหนึ่งที่ว่าอยากถาม คำว่า สมาธิเนาะเฮานั่งสมาธิ ความเข้าใจของข้าพเจ้าสมาธิแม่นการสำรวม
อ่า
แนวคิดให้อยู่กับเนื้อกับตัวเนาะแต่คำว่าภาวนา มันมีจุดแตกต่างกันอยู่บนใดอันนี้แยกบ่ออกเถื่อ ตามความเข้าใจนี้ภาวนาเป็นการขอพรเนาะเขาเข้าใจว่าถ้าเรามีกิเลสเขาอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ว่า
อ๋อ
มันเกินความสามารถของเขา
คน แค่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 คำศัพท์
โอ้เป็นคำศัพท์
ภาวนานี่แค่คำศัพท์เอง
แต่เนื้อแท้มัน
ภาวนาจริงๆน่ะก็ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาลาวภาวนาเป็นภาษาบาลี
บาลี
บาลีแปลว่าเจริญ
โอ้
ภาวนาแปลว่าเจริญหรือว่าแปลว่าทำให้เจริญขึ้นน่ะ
เจริญ เข้าใจสินะ
แม่สอน จำในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรได้ไหม นะ
ก็
กิจต่ออริยสัจสี่อย่างอ่ะ
จะ แม่นมีอริยสัจสี่มีองค์แปดเนาะแล้ว
สี่กิจต่ออริยสัจสี่ทุกข์ให้ทำอะไร
จำได้แต่อธิบายบ่ได้ <laughs> บ่เข้าใจภาษาบาลี
คำ ทุกข์ ในบทธรรมจักรนะ
แม่นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ตัว ท่านกล่าวว่าอะไรทุกข์อ่ะท่านใช้คำว่าปริญญายะ
แม่น
ปริญญายะจำได้ไหมปริญญายะปริญญาแปลว่าอะไร
จำแม่น มัน
ปริญญาแปลว่ารู้
ปัน
นะ
ฮู
เนี่ยนะแปลตรงตัวนะ
มัน
ในธรรมจักรนะปริญญาแปลว่ารู้
โดย ชื่อตัวอัน
นะ แล้ว
สัมมาสมาธิสัมมาอาชีวะ
ใช่ ไม่มันจะมีตัวนั้นน่ะเป็นต้นๆใช่ไหมอันนั้นคือทาง นะ ถ้าตัวกิจต่ออริยสัจใช่ไหมเริ่มต้นนะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะถ้าเริ่มต้นด้วยหนทางที่บรรพชิตไม่ควรทำสองอย่าง นะ ทางสองทางที่ ไม่ควรเสพทั้งสองทาง นะ หนึ่งคือกามสุขารุการนุโยค หมายความว่าเพลิดเพลินในกาม เพลิดเพลินไปในกามท่านบอกว่าเป็นหนทางของปุถุชนของคนหยาบ นะไม่เป็นภัยเพื่อความพ้นทุกข์ อันที่สองท่านว่าอะไร ที่ไม่ควรเสพอัตถกิลมัฏฐานุโยค คือความทรมานกายทรมานใจ หรือที่เรียกว่าเพ่งอ่ะ เนี่ยที่เราเพ่งทรมานกายทรมานใจท่านบอก ไม่ควรเสพสองทาง แล้วท่านว่าให้ทำยังไงต่อ ท่านบอกให้ทำอะไรทางคืออะไร ทางคือมัชฌิมาปฏิปทา ที่พระตถาคตตรัสรู้ขึ้นมา
ตถาคตินะ
ใช่ที่พระตถาคต
<laughs> จึง จำได้เพราะว่ามันคล้องไปในนี้
ตรัสรู้ขึ้นมา ทางคือมัชฌิมาปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทาคืออะไรท่านว่าอะไร นั่นคือมรรคแปดใช่ไหมมรรคมีองค์แปด มีอะไรบ้าง
มานี่
สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิสัมมาสติสัมมาสมาธิ
ไม่สัมมาสังกัปปะ
สัมมาสัมปทะ
สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ
สัมมาอาชีโวสัมมา
อาชีโวสัมมาวายาโม
แม่น สัมมาวายาโม
สัมมาสติ
สัมมาสติสัมมาสมาธิ
สัมมาสมาธิ นะ ที่จำวันแรกที่ผมบอกได้ไหม จำวันแรกที่ผมบอกได้ไหมว่าส่วนที่เรามาทำให้ถูกกันตัวเนี้ย คือตัวส่วนของสัมมาสติและสัมมาสมาธิ นะแต่ส่วนเรื่องแรกๆอ่ะเกี่ยวกับเรื่อง นะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ
สัมมาทิฏฐิ
สัมมาวาจา ตัวเนี้ยสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะพวกเนี้ยเป็นเรื่องศีล นะเป็นเรื่องศีล นะ สัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ เป็นเรื่องของสมาธิ เราเจริญศีลเจริญสมาธิสุดท้ายจะลงมาที่สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐินั่นแหละ
ได้สัมมาทิฏฐิคือได้ความเห็นถูก นะสุดท้ายจะลงมาที่สัมมาทิฏฐิ นะได้ความเห็นที่ถูก นะอันนี้ท่านบอกว่านี่คือทาง นะทางต่อไปคืออะไรคืออริยสัจ นะท่านก็บอกมีอะไรมีทุกข์สมุทัย
สมุทัยนิโรธ
นิโรธ มรรค
มรรคแม่นแหละ
ใช่ไหม นะ ท่านมรรคท่านใช้คำว่ามัคคามัคคปฏิปทา นะ หมายความว่าท่านบอกว่ากิจต่ออริยสัจสี่อย่างนะ ต่อทุกข์นะ ท่านใช้คำว่าปริญญายะ นะปริญญาแปลว่าอะไรแปลว่ารู้ นะ สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์คืออะไร ความอยาก
ความ
นะตัณหา
สันดาน
ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นะตัณหาท่านใช้คำว่าอะไร เนี่ยท่องทุกวันใช่ไหมหาว <laughs> ท่องแล้วหาว
อันนั้นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดเฮาฮู้เฮาเห็นหั้นนะ
นะ ท่านใช้คำว่าอะไร ท่านใช้คำว่าประหาร
ป่ะ
ประหาร นะทุกข์ท่านให้ปริญญายะใช่ไหมให้รู้ สมุทัยท่านให้ประหารประหารแปลว่าอะไร
อ๋อ ประหารแปลว่าให้ละทิ้ง
ละ ทิ้ง
ละ
ไม่ใช่ว่าฆ่านะประหารไม่ใช่ฆ่าแปลว่าละทิ้ง
แม่นละทิ้งปล่อยวางเนาะ
นะหน้าที่ต่อทุกข์ เพราะว่าอะไรคือทุกข์ ว่าโดยย่อสรุปโดยย่อขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์
กัน
นะ
เป็นตัวทุกข์
ที่จะไล่ให้ฟังว่าบทเรียนที่เราเรียนกันเนี่ย ไม่มีอันไหนที่นอกเหนือออกจากที่อยู่ในธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเลยนะ
แม่น
เราแค่ย่อมาเป็นคำเป็นว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรนี่คืออะไร นะคำสอนของหลวงพ่อไม่มีอันไหนที่บิดเบือนอะไรทั้งสิ้นตรงที่สุดละ
เรื่อง นอกเหนือจาก
นะ อันที่ ทุกข์ให้รู้ สมุทัยให้ละ นิโรธคืออะไร ใช้คำว่าอะไร นะ
สร้างเป๋
สัจฉิกิริยา
สร้างเป๋
นะแปลว่าอะไรแปลว่าสัจฉิแปลว่าทำให้แจ้ง นิโรธคือความดับทุกข์ทำให้แจ้ง นะ มรรค หนทางอ่ะท่านให้ใช้คำว่าอะไร ท่านใช้คำว่าภาวนา เห็นไหมจำได้ไหมในบทธรรมจักร
ในบท
ในบท
สูตรได้แต่แปลบ่ได้
นะ ทุกปริญญายะ ปหานแล้วก็สัจจิกิริยา แล้วก็ ภาวนา นั้นภาวนาเป็นศัพท์บาลีแปลว่าเจริญ ที่เราทำอยู่ที่เราฝึกเนี่ย เขาเรียกว่าภาวนา นะเพราะศัพท์ภาวนาเราไม่ภาวนามันไม่ใช่การร้องขอ ภาวนาแปลว่าเจริญที่เราทำอยู่นี่คือการเจริญมรรคทั้งหมดเลย นะกระบวนการที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ย
การเจริญศีลเนาะ
คือการเจริญมรรค นะ
ขอบใจ
เข้าใจไหม
ขอบ
อธิบายให้ฟัง
ใจอาจารย์
นะ
ขอบใจ
สนุกนะบทธรรมจักรเนี่ยผมทำไมผมสวดแล้วผมไม่หลับเลยรู้ไหม
อืม
เพราะว่าแต่ละบทสวดแต่ละท่อนเนี่ยท่านเกี่ยวกับการภาวนาทั้งนั้นเลย ถูกไหมเราภาวนาไปเรื่อยเฮ้ยตรวจสอบกับธรรมจักรเนี่ยที่ท่านสอนเนี่ย สิ่งที่ไม่ควรเสพสองด้านน่ะ
อืม
ก็คือสิ่งที่ผมบอกอะเพ่งแล้วนะเผลอแล้วนะ ใช่ไหมไม่เพ่งไม่เผลอรู้อย่างที่เป็น ทางสายกลาง เนี่ยเราถึงเรียกว่าทางสายกลาง คือไม่เพ่งแล้วก็ไม่เผลอ นี่คือทางสายกลางถ้าทางสายกลางเนี่ยเดินได้ที่เราหัดกันอยู่นี่คือทางสายกลาง นะทางสายกลางคือรู้อย่างที่เป็น
โดยโดย โดย
ครับ
โดย
ขอบคุณครับ เชิญ อ่ะต่อนะแม่สอน
โดยจะ
เวลาที่สวดแล้วง่วงเพราะบางทีเราเคยชินสวดจนเคยชินแต่ว่าถ้าสวดแล้วไม่ง่วงอ่ะ สวดแล้วเข้าใจบทสวด เข้าใจบทสวดเข้าใจคำสอนว่า บทสวดตรงนี้หมายถึงอะไร แล้วบทสวดธรรมจักรสนุกมาก ผมสวดแล้วไม่หลับเลย นะสนุกมากแล้วก็
ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนั่นแหละ
มีบทอื่นๆเยอะแยะถ้าสวดธรรมจักรเบื่อไปสวดบทอื่นก็ได้อนัตตลักขณสูตรก็ได้
โอเค
อนัตตลักขณสูตรก็สนุก นะ
มันมีอีกคำถามหนึ่งอยากขอคำแนะ ชี้แนะจากอาจารย์ มันมีบทสวดอีมีนาเนาะเป็นการญาตินำเนาะคำญาตินำเฮาไปวัดทุกครั้งเฮาจะญาตินำเนาะเฮาอันนี้มันเป็นเฮาเป็นกิจวัตรที่ว่ายกตัวอย่างเฮาใส่บาตรเนาะ เฮาให้ทานเฮาจะมักญาตินำเนาะสูตรบทอีมีนาเนาะอันนี้นะ
อิมินา ดี
อีมีนาเนาะอันวันนั้นแล้วก็
ดี
แล้วคันถ้าเป็นไปได้ใบบ่ว่าเฮา บ่ญาติน้ำบ่เอาน้ำไปญาติท่านเฮาได้อานิสงส์บ่หั้นนะจะมีบ่พละ
สวดอิมินาแล้วยังไงนะ อ๋อก็ได้
คำลาว่าญาติน้ำแต่คำไทยว่านั่นนะ
อ๋อ
สวดน้ำเนาะ
ตัวกรวดน้ำจริงๆแล้ว ถ้ากรวดน้ำ จริงๆคือการแผ่บุญเป็นพิธีการแผ่บุญ แต่จริงตัวการกรวดน้ำอ่ะ มันก็ดี มันก็เป็นรูปแบบ การส่งบุญให้ เหมือนคล้ายๆเราส่งบุญให้เมื่อสมัยก่อนน่ะ เวลาท่านให้ของอะไรนะท่านให้ด้วยการเทน้ำ ถูกไหม ท่านให้อะไรนะ จะเป็นพิธีการเทน้ำให้ เทน้ำเพราะฉะนั้น สืบทอดลงมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย
เป็นประเพณีเนาะ
การเทน้ำน่ะ คือการให้แต่ที่นี้เราให้อะไรขณะนั้นเราทำบุญใช่ไหม เรามีบุญแล้วใส่บาตรเรียบร้อยแล้วได้บุญจากการใส่บาตร ใจมีความสุขจากการใส่บาตร เรากำหนดจิตนะที่เป็นบุญตอนนั้นน่ะนึกถึงบุญอันนั้นที่เราทำนะ แล้วเทน้ำลงพื้น เทน้ำลงพื้นแล้วจะอิมินาก็ได้ นะแล้วอธิษฐานในใจว่าขอส่งบุญอันนี้ ให้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้อง กับข้าพเจ้า นะบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายนะทั้งที่มีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้ว ให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วย เนี่ยแผ่ไปอย่างนี้นะ ถ้าเขารับได้นะมันจะถึงเขา โดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับเรา ไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่นะ ถ้าเขาเกี่ยวข้องกับเราแล้วเขารับรู้ได้เขาจะได้บุญ หรือว่าเขาอยู่ ในภาวะภพที่เขารับรู้ได้ เขาจะได้บุญ ได้บุญกับเราไปด้วยเขาจะรับรู้แล้วได้บุญกับเราไปด้วย นะ มันมี ทำไมถึงหยาดน้ำน่ะมันมี เรื่องเล่ามาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนาะ เคยได้ยินไหม เคยได้ยินเปรตที่ไปเข้า
ได้ยินที่ว่า
เปรตที่เขาไป ขอส่วนบุญกับพระเจ้าพิมพิสารนะ เคยได้ยินเรื่องนี้ไหม
เคยได้ยินเพราะว่า
ทำไมโอ้พวกเราเคยไม่เคยได้ยินบ้าง
พระเพิ่นก็เทศนาให้ฟัง
จะได้เล่าให้ฟัง
ได้ยินมาตลอด
เคยได้ยิน นะสมัยพุทธกาลน่ะ พระเจ้าพิมพิสารท่าน จัดเตรียมรับนิมนต์ นิมนต์ พูดผิดนะ นิมนต์พระพุทธองค์ท่านมา ฉันภัตตาหาร ที่วังนะ ท่านก็จัดเตรียม งานจัดเตรียมพิธี ว่า จำไม่ได้ว่าอย่างไงจำประมาณว่า วันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นน่ะ ประมาณ 3-4 วันน่ะ จะมีการจัดพิธี นิมนต์พระพุทธองค์และพระสาวกมา ฉันภัตตาหารที่วัง นะก็จัดเตรียมพิธีอยู่วันนั้นเนี่ยตอนกลางคืนนอนหลับไป ปรากฏว่ามีเปรตอ่ะ นะเปรตมากรีดร้องทรมาน เปรตเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าใส่ทรมานมาก มากรีดร้องมาขอร้องให้ช่วย พระเจ้าพิมพิสารท่านก็กลัวเฮ้ยทำไมกลางคืน มีเปรตมาขอส่วนบุญ นะ เปรตพวกนี้ทำไมถึงทรมานนัก นะท่านก็เลยไปกราบเรียนพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ท่านก็บอกว่าเปรตเหล่านี้ที่มาหาท่านเนี่ย ที่มาหาท่านในยามค่ำคืนเนี่ยเคยเป็นบริวารของท่านในอดีตชาติ สมัยก่อนสมัยพุทธเจ้าพระองค์ก่อน นะท่านก็เตรียมที่จะทำบุญถวาย ภัตตาหารให้พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน นะ แต่ว่าเปรตที่เป็นบริวารท่านเหล่านี้ นะมีหน้าที่จัดเตรียมอาหาร แต่พอถึงเวลาก่อนที่ พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนท่านจะมาฉันนะ แอบกินก่อน นะต้องระวังนะเนี่ยเรื่องนี้ฟังแล้วต้องระวังเลยนะ เอาไปกินก่อน เอาไปกินก่อนที่ พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนท่านจะมา รับฉัน เนี่ยด้วยวิบากกรรม ที่มีความโลภไปเอาอาหาร ซึ่งที่จะถวายพระพุทธเจ้าเลยนะพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน เอาไปกินก่อน วิบากกรรมอันนั้นน่ะทำให้ตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตเป็นเปรตที่หิวโหย ไม่มีเสื้อผ้าใส่เป็นเปรตที่หิวโหย นะครับก็ผ่านพระพุทธเจ้ามาหลายหลายหลายพระองค์ จนมาทั้งถึงปัจจุบันเนี้ย ก็ยังต้องตาม ทำไมเปรตถึงไปหาพระเจ้าพิมพิสารล่ะ นะ เพราะว่าเคยเป็นญาติกันมาก่อน เห็นไหมเพราะส่วนใหญ่พวกนี้ที่จะมาขอเราเคยเป็นญาติเรานะไม่ต้องถ้ามาจริงไม่ต้องไปกลัวนะเขาเคยเป็นญาติเรา แต่ถึงมาหาเราอะ เคยรู้จักกันเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องกัน นะเวลามาก็อ้ายกลัว เห็นไหม กลัวจังเลยอย่าเพิ่งมาอย่างนี้จริงๆไม่ใช่นะเขาทรมาน เขารู้จักเรา พวกนี้เขารู้จักเราแล้วเขามา ใช่ไหมแล้วเราก็ไล่พยายามไล่ไปที่จริง เล่าต่อนะเล่าต่อ พุทธองค์ท่านก็บอกว่า ถ้าจะให้ เปรตเหล่านี้เคยมีบุพกรรมเคยไปกินข้าวก่อน ไปลักขโมยไปเอาข้าวมากินก่อน ที่จะถวายให้พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน นะ ท่านทำบุญในครั้งนี้เปรตเหล่านี้เคยเป็นญาติท่านทำบุญในครั้งนี้แล้วอ่ะให้ท่านอุทิศบุญ เหล่านี้ที่ท่านได้นิมนต์พระพุทธองค์และพระสาวกมา ฉันที่วังเนี่ย ให้อุทิศบุญเหล่านี้ให้กับเปรต กลุ่มนี้ นะ เปรตกลุ่มนี้จะได้บุญไป ก็พระเจ้าพิมพิสารท่านก็ถวายภัตตาหารเสร็จ ใช่ไหมสิ่งที่ท่านทำท่านก็อุทิศบุญด้วยการหยิบน้ำมาแล้วก็เทน้ำนะหยาดน้ำ ท่านใช้คำว่าอิทังเมยาตินางโหตุ สุขีตาโหตุอะไรนะ ญาตโยเนี่ย ขอผลบุญนี้สำเร็จแก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย เคยได้ยินบทนี้ใช่ไหม บทนี้เนี่ยมาจากตัวนี้ ก็เทน้ำไปปุ๊บนะ เปรตตอนนั้นที่ได้ที่เฝ้ารอมานานน่ะได้รับส่วนบุญนี้ไป เปลี่ยนภพจาก เปรตกลายเป็นเทวดา ทีนี้กลางคืนก็กลับมาละ กลับไปแต่งตัวเป็นเทวดามาเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารในกลางคืนว่า เราได้กลายเป็นเทวดาแล้วจากผลบุญที่ท่านได้อุทิศให้ เนี่ยแหละ เราสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันพิธีเหล่านี้ มาสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย มันเลยกลายเป็นการกรวดน้ำเห็นไหมทำไมกรวดน้ำก็เราก็วางใจง่ายๆว่าเป็น พิธีการที่เราสืบต่อกันมา ตั้งแต่สมัยพุทธกาลที่จริงคือการให้ มันเราไม่ได้บุญเราไม่ได้แบบประมาณว่าไม่มีอะไร มันเป็นกระแสบุญนะเป็นพลังงานบุญแต่จะรูปแบบไหนที่ให้ก็คือนี่แหละ หยาดน้ำ ให้ตั้งใจว่านี่คือการให้ นะเพราะฉะนั้นการให้จริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องเอาน้ำมาเทก็ได้หรืออะไรเงี้ยบางทีนึก อยู่ในห้องเปิดก๊อกน้ำก็ได้ เปิดก๊อกน้ำเอามือรองแล้วก็อธิษฐานบุญให้อย่างมา ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ 3-4 วันเนี้ย เราทำบุญที่สูงที่สุดนะ บุญที่สูงที่สุดคือการภาวนา นะเพราะเป็นบุญที่ จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ นะเรากลับไปทุกๆวันเนี่ยกลับไปทุกๆวันนะ เอาบุญเนี้ย นึกถึงคนที่เรารักก่อนเวลาเรานึกถึงนะ นึกถึงคนที่เรารัก เรามีของดีที่สุดแล้ว นะบุญชั้นเลิศที่สุดแล้ว เอาผลบุญเนี้ย ส่งให้คนที่เรารักก่อน นะเริ่มจากคนใกล้ตัวก่อนนะพ่อแม่เรา อาจจะล่วงลับไปแล้วก็ได้แต่กรรมที่สัมพันธ์กันน่ะ กรรมที่สัมพันธ์กันเคยเป็นพ่อแม่กันไม่ว่าเขาอยู่ภพภูมิไหนอ่ะ นะเขาอาจจะได้นะ พ่อแม่พี่น้องเราคนที่เรานึกถึงอ่ะมีความสัมพันธ์กัน นะ มีความสัมพันธ์กันนะถ้าเรา ไม่จบไปซะก่อนวันนึงก็ได้เจอกันอีก นะวันนึงไม่ได้เจออีกถ้ายังเกิดกันอยู่อ่ะ ได้เจอกันอีกแน่ นะ อย่าส่งบุญให้ ส่งบุญให้เริ่มจากคนที่เรารักนะ แล้วก็เริ่มที่คนที่รู้สึกกลางๆนะคนรู้สึกกลางๆแล้วสุดท้ายไปคนที่เราเกลียด นี่คือการหัดแผ่เมตตานะไปลองทำดูนะ แล้วค่อยให้คนที่เพราะว่าอะไรใจคนที่เรารักอะให้ง่ายนึกออกไหม ใจคนที่ให้เกียรติให้ยาก นะแล้วสุดท้ายจบสุดท้ายอะ แผ่ให้กับสรรพสัตว์ นะดีที่สุดให้กว้างที่สุดนะแผ่ให้กับสรรพสัตว์ไม่มีกำหนดไม่มีประมาณไปเลย เราเรียกว่าตอนนี้เขาให้แผ่บุญไปทั่ว ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมด ใจมันจะกว้างกว้างขวาง สิ่งที่ได้คืออะไร หนึ่งได้บุญ บุญตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร บุญที่เกิดจากการอุทิศบุญ เป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10ใช่ไหม เป็นบุญเราได้บุญจากการทำบุญแล้วต่อหนึ่ง ต่อที่สอง เราได้บุญจากการอุทิศบุญ นะเราได้บุญสองต่อมันไม่ใช่การให้ไปแล้วหมดนะ มันจะเกิดบุญอันใหม่ที่ต่อยอดจากบุญอันเก่า นะ นึกออกไหมมันจะเป็นบุญ อันที่หนึ่งและบุญอันที่สองต่อคล้ายๆเหมือนต่อเทียนกันไปเรื่อยๆเทียนเราไม่ดับ บางคนนะคิดว่าอุทิศบุญแล้วเอ้ยบุญเราหาย ไม่ใช่นี่มันเห็นแก่ตัว <laughs> คิดยังไงเห็นแก่ตัวจริงๆ บุญเราไม่หายบุญเราก็เหมือนเทียนน่ะเราส่งต่อเทียนไป สว่างขึ้นเรื่อยๆเทียนเราไม่ดับ ลักษณะการอุทิศบุญเป็นอย่างนี้ นะ วันนี้เราพูดอะไรอย่างนี้เยอะเลย <laughs> สนใจเห็นไหม ศาสนาพุทธไม่ได้มีแค่การภาวนาอย่างเดียวนะ เรื่องเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในศาสนาอยู่ในหนึ่งในคำสอนของพระพุทธองค์เหมือนกันฟังแล้วสนุกดี นะอุทิศบุญนะสุดท้ายนะ พอเราทำหนึ่งคือได้บุญสอง หนึ่งได้บุญจากที่หนึ่งที่เราทำสอง อุทิศบุญ สามน่ะคือเราได้เจริญเมตตาไปในตัว การแผ่บุญเนี่ยเราจะเดินเมตตาเราจะมองทุกคนเนี่ยเมตตาทุกคนใจเราจะกว้างขวาง สังเกตว่าเวลาเราดูคุณภาพใจเรานะ เวลาอุทิศบุญนะใจเราจะกว้างขวาง ใครที่อุทิศบุญบ่อยนะ ใจจะกว้างขวาง นะใครที่เป็นผู้จิตใจกว้างขวางนะส่วนใหญ่เป็นพระโพธิสัตว์ คนที่เป็นพระโพธิสัตว์นะจิตมันจะกว้างขวาง จิตมันจะมีบารมีเยอะมันจะกว้างขวาง นะ เนี่ย เราทำบุญตรงนี้ไป บุญก็ได้ เนาะ
โดย
สนุกไหม
โดย <laughs> ฟังแล้วก็
นะ เราซะเยอะเลย ไม่ค่อยมีอะไรให้ส่งเลย เรานิทานให้ฟัง
เหนื่อยขอบคุณอาจารย์ที่วันนี้
นะ เพราะฉะนั้นไป ทำบุญแล้วก็อุทิศบุญ นะพวกเราอุทิศบุญมันจะได้บุญต่อเนื่องกัน นะเราญาติเราคนไหนที่รับได้นะ จะมี พูดยังไงดี ถ้าเขาเป็นเทวดา เขารับรู้ได้นะเขาจะไม่ได้มาเอาบุญของเรานะ เทวดาเห็นเราอุทิศบุญเขาจะมาอนุโมทนาบุญกับเรา นะเวลาส่งบุญให้เทวดาไม่ใช่ว่าเราส่งบุญไม่ให้เขานะ เขาเห็นเราทำบุญเขาอนุโมทนาบุญกับเรา เขาจะได้บุญในส่วนการอนุโมทนาบุญ นะ แต่ว่าการส่งบุญเนี่ยส่งให้เปรต ถ้าเขาเป็นเปรต เขาจะได้รับบุญของเรา เปรตที่มาขอที่เคยเป็นญาติเราอ่ะ เขาจะจำเราได้ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเรามาปฏิบัติภาวนาเนี่ย สังเกตว่าพวกเราจะจิตเราสว่างนะแต่สมมติว่าสมาธิถูก ขณะหนึ่งเนี่ยจิตเราสว่างนะแต่เขามีอยู่แล้วเวลาเราจิตเรามีบุญน่ะ ความบุญแสงสว่างของบุญน่ะ แสงสว่างของบุญแสงสว่างของจิตอ่ะ มันไม่มีมิติและไม่มีระยะทาง ไม่มีมิติไม่มีระยะทางนึกถึงเมื่อไหร่ก็ถึงเลย นะ เพราะไอ้ที่เราเห็นเป็นระยะทางพวกนี้ มันเป็นแค่กายหยาบถูกไหมมีระยะทาง แต่จิตไม่มีระยะทาง นึกถึงเมื่อไหร่ก็ถึงกันเลย นะ ไป
ขอบ
ภาวนาได้ดีภาวนาต่อใจมีบุญเยอะนะ ใจเรามีบุญเยอะ
ขอบคุณ
รู้สึกไหม
รู้สึกเพราะว่า การละความโลภ หลงหลายแล้ว <laughs> เพราะว่าเขาก็
ใจมีบุญเยอะนี่อยากบำเพ็ญพระโพธิสัตว์ป่ะเนี่ย
แบบ
นะ
<laughs> ถ้าไปได้ <laughs> ก็อยากบำเพ็ญไปฮอดจุดนั้นนั่นแหละ
นะ
<laughs> ถ้าบุญฮอดก็หวังว่าจะมีคอร์สเทื่อหน้าจะมีโอกาสได้เข้าติวบ้างว่าทาง
นะไปภาวนานะ
เพิ่นจะให้โอกาสเนาะจะคอร์สนี้
เวลาภาวนาของเราอ่ะ ดูกายดูใจก็ได้ ดูจิตก็ดูได้ ทำอย่างที่ทำนี่แหละให้ใจคลอเคลียอยู่กับกุศล ใจหลงก็รู้ใจเพ่งก็รู้ นะภาวนาไป
นั่งก็ฮู้ยืนก็รู้หั่นแหละแต่จิตก็อยู่ ยังบ่ได้ไปไสเทื่อ
อย่าทำต่อนะ
ขอบใจอาจารย์ค่ะ
ครับ